มาสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมไม่เช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสงนาทีแล้วเราอยู่ในดีพีบัตโนบอดี้กับเซิร์ฟ OPM เซิร์ฟไทยนะครับผม One Punch Man The Strongest ที่เรียกได้ว่าเจอ TMJ รอบชิงครับแล้วก็มาเป็นเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่บัตจะโค่น TMJ ภายในกี่ turn นะครับผมสำหรับศึกดวลตัวบัตประจำสัปดาห์นี้เชิญรับชมครับผมนี่ครับพลัง 300 เกือบ5เกือบ305เอ้ย350 ล้าน ปะทะกับ 200 ล้านจาก TMJ ครับเซิร์ฟ 81 นะครับตรงนี้ครับแล้วจัดทีมมาเหมือนกันจัดจริงๆครับตรงนี้อยากจะก๊อปปี้กันมาครับแต่ว่าแน่นอนครับซัสเซเรจีหาผลสังหารจากพี่บัตเปิดก่อนมาแน่นอนครับ speed ไวที่สุดในโลกครับจุดนี้เปิดมาหาผลสังหาร แล้วติดเผาไหม้แบบพิเศษกันไปแล้วระเบิดเพี้ยแล้วก็ไล่
みんなが俺の肉体を見ている。
ulti จาก สนามลูนครับตรงนี้ครับจากพลังลูนครับซูเปอร์ลอยมันต้องก็ย้ำหม่อมไป
見ている。
64 ล้านแล้วฟาดกระหน่ำจากกระบองเหล็กที่เป็น meta จัดตรงนี้แล้วปาดไป 448 ล้านแล้วทงทงนิยงครับโอ้โหโซนิกถึงก็ติดโล่เลยทีเดียวเชียวครับ
みんなが俺の肉体を見ている。
โซนิกติดไม่ย่อท้อไปแล้วนะครับสำหรับฝั่ง
見ている。
TMJ ครับซูเปอร์ลอยมันไม่ต้องก็ย่ำหม่อมมาแล้วฟาดกระหน่ำสวนคืนกลับมาจังหวะนี้โซนิกฝั่งพิปัจจารับได้กระแทกไหวไหมยังไหวอยู่ครับตรงนี้ยงมาอีกทีหนึ่งเอาเรื่องจัดจริงๆนะตรงนี้แล้วมาครับกระบองเหล็กฝั่งพี่บัตฟาดกระหน่ำใส่กระบองเหล็กฝั่ง TMJ ครับเท่าไหร่ครับ835 ล้าน damage ครับตรงนี้โอ้โหซูเปอร์ลอยถึงกระติดไม่ย่อท้อแล้วมาแล้วครับซูวิริวครับ ได้โค่นโซนิกแน่นอนครับติดไม่ย่อท้อแล้วซูเปอร์ลอยได้ใช้แล้วไปหวานเลยครับตรงนี้โซนิกไปหวานโซนิกไปหวานใช่ครับโอ้โหแรงแรงจัดจัดแรงจัดจัด แรงจัดจัด แล้วชุบกับซูเปอร์ลอยดาร์กชายครับตรงนี้ครับไม่ได้ซุปโซนิกขึ้นมาครับแล้วฟาดกระหน่ำสวนคืนกลับมาครับตรงนี้โอ้โห ยังไงครับตรงนี้ฮะระเบิดเพี้ยแล้วโบล้อฝั่ง TMJ ติดไม่ย่อท้อไปแล้วด้วยครับ แล้วนี่ฮะ ซูเปอร์ลอยมันตั้งกระยำหม่อมมาแล้วชุบชีวิตโซนิกขึ้นมาซัสซิเรจีหาฝนสังหารเพิ่งได้ออก turn มานะจุดนี้ครับ เอาเรื่องจัดๆครับตรงนี้ฮะโอ้โหแล้วโบล้อว่าอย่างไรครับ โบล้อว่าอย่างไรครับโบล้อพี่บัตโอ้โดนลัด turn มาก่อนครับเพราะว่า มี buff ความเร็วจากโซนิกมาจะซุยริวฝั่ง TMJ ได้ยัดหน้ามาจังหวะนี้ครับ เอาเรื่องจัดๆครับตรงนี้ครับได้ใส่แค่แถวหน้าอย่างเดียวครับโอ้โหไม่ได้ใส่แถวหลังเลยครับโอ้มาครับโอเซโค โคโหปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวล้างจักรวาลอาวุธสีดาวสุดหล่อเท่แล้วเปี้ยงไปจังหวะ238 ล้าน damage โซนิกจึงก็ไปหวานอีกรอบหนึ่งเรามาเกิดมาใหม่ตรงนี้ แล้วก็มาครับโคเซโคโคโคปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวล้างจักรวาลจาก TMJ ครับยิงสวนคืนกลับมา 145 ล้าน damage ครับมาจังหวะนี้ฟินิกแมนพี่บัตยังยืนได้อยู่แล้วตีไปซูเปอร์ลอยได้ใช้แบบชิวๆแล้วเจอดาบคมทะลวงไปจังหวะนี้แล้วไปหวานอีกรอบนึงครับสำหรับดาร์กชายแล้วก็โซนิกครับซูเปอร์ลอยดาร์กชายต่างคนต่างไม่มีลูกไฟเลยก็ได้ต่อยธรรมดาแลกกันไปซูเปอร์ลอยมันตั้งกระยำผม
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
แล้วยัดหน้ามาจากการไล่ ulti ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ก็โซนิกเกิดขึ้นมาใหม่ฟินิกแมนลุกขึ้นมาโดนสนามแรงบิดแล้วมีไล่ ulti ซูเปอร์อารอนมันต้องก็ย้ำยัดหน้ามาจังหวะนี้ก็ไปก็45 ล้าน damage ครับแต่ว่าฟินิกแมนของพี่ไบก็ยังยืนได้อยู่แล้วฟาดกระหน่ำมาจังหวะนี้ปึ๊บไปไม่ค่อยเท่าไหร่ก็จะได้ดีอยู่ทรงอีคิยงครับโอ้สวยงามจัดๆครับไม่มีใครตุยครับสำหรับฝั่งพี่บัสครับแล้วจบ turn แรกเข้าสู่ turn ที่2โซนิกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หลอดเลือดสีขาวมาอีกครั้งหนึ่ง ฝนสังหารปามานะจุดๆนี้ ไปครับ213 ล้าน damage ก็เอาเรื่องจัดๆครับตรงนี้แล้วก็ระเบิดเพี้ยกันไปครับเอาละครับได้แรง ulti ครับซูเปอร์รอมันต้องก็ย่ำหม่อมใส่แถวหน้าไปตรงนี้ฟินิกแมนยังไงดีว่าอย่างไรดีฟาดกันนำจากกระบองเลยครับปาดปาดใส่แถวโบร้อยกันบ้างครับตรงนี้ครับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับตรงอีกยงครับโอ้ ซูเปอร์ลอมันต้องกระย่ำหม่อมครับยัดหน้าสวนคืนกลับมาครับนะจุดนี้277 ล้านแล้วก็ฟาดกระหน่ำจากกระบองเหล็กฝั่ง TMJ เท่าไหร่ดีเปียงมา317 ล้านนะ377 ล้านนะทงอียงครับโอเครับแรงไทยได้ดีอยู่ทุกรอบครับตรงนี้แล้วมาครับฟาดกันนำจากทางกระบองเหล็กพี่บัสครับโอ้โหแล้วฟาดใส่กระบองด้วยตรงนี้เปิดไป 1,473 ล้าน damage นะกระบองถึงกระติกไม่ยอมท้อแล้วรีเลื่อนขึ้นมาใหม่แล้วก็ซูเปอร์ลอยเกิดขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงแล้วโทโทยงส่งไปเกิดใหม่หรือเปล่าครับตรงนี้โอ้โหรอบฟินิกแมนสไตล์เกิดจะหมดแล้วซูเปอร์ลอยดาร์กชายแล้วทงทงอียงทงทงอียงกระบองเหล็กโอ้ยโซนิกไปวันไปวันหมดเลยแล้วเหลือแค่ซุยริวตัวเดียวครับตรงนี้โอ้โห สุดยอดครับ โอมาครับตรงนี้โคเซโคโคโอไปครับ ไปครับตรงนี้ฮะ โอ้โหเจอดาบคมทะลุอีกครับโดนไล่ ulti หรือเปล่าครับตรงนี้ครับฟินิกแมนมี6ดิ่งเวหาครับเปียงไปแล้วฟินิกแมนฝั่ง TMJ ไม่มีทุกชีวิตแล้วด้วยครับโควต้าหมดครับมาดูหลอดเลือด14 หลอดที่ยังเหลืออยู่ครับหลอดเลือดสีขาวของฝั่ง TMJ ที่ยังเหลืออยู่เลือกสุดท้ายมันจังหวะนี้โทโทยงใส่แถวหลังบ้างไหมใส่แถวหลังบ้างแล้วครับแต่ว่าพี่บัตนี่บอกได้ว่าเม็ด gem สีขาวกับหลอดโอ้เม็ด gem กับหลอดเลือดสีขาวนี่เยอะจัดๆครับไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจะเคลียร์ครับตรงนี้ ไอ้ครับไปหวันนะตรงนี้แล้วฟินิกแมนลุกขึ้นมาครับV6ดิ่งเวหาก็จะช้าไปแล้วหรือเปล่าครับแล้วใส่ฟินิกแมนด้วยครับฟินิกแมนจะไม่ฆ่าฟินิกแมนเพราะฟินิกแมนการฟินิกแมนไม่ให้ฟินิกแมนฆ่าไปครับตรงนี้แล้วสัสซิก็จีหาผลสังหารปาไปอีกทีนึงโอ้โหไม่เหลือรอดแล้วครับอย่างนี้ฟินิกแมนไก่ย่างถูกเผาเลยครับลงไปนอนกองกับพื้นเนี่ยเรียบร้อยเลยครับเหลือแค่ซุยริวเป็นกระสอบทรายแล้วครับตรงนี้เอาแล้วครับฟาดกันหนำครับยัดหน้าไปทีนึงโอ้โห12เหลือเลือด12มันจะเหลือเท่าไหร่อ้าวแล้วติดไม่ย่อท้อเลยแล้วตรงนี้ย่องไปตรงน่าจะหมดแล้วครับตรงนี้ครับใน3 turn นี้ครับ ตรงนี้ย่องมาโอ้โหฟินิกแมนยังยืนได้อยู่เลยครับแล้วกระบองเหล็กครับน่าจะจบตรงนี้แหละฮะโอ้ติดไม่ย่อท้ออยู่ครับเอาเรื่องจัดๆเนี่ยตรงนี้ โอ้โหมาครับ ส่วนทองเยี่ยงศูนย์ขึ้นกลับมาครับโซนิกยังยืนได้อยู่นะครับ ว้าวเลือดจัดๆฮะ โอ้แล้วไปครับน่าจะจบแล้วครับตรงนี้บัตรมังกรเหินนภาฟ้าลิขิตให้พี่บัตได้เป็นแชมป์ครับโอ้เรียบร้อยครับพี่บัตยังไม่มีใครตุยเลยครับ จบกันไปครับยินดีกับพี่บัตด้วยครับได้แชมป์เขตศึกดวลไร้ที่สุดประจำสัปดาห์นี้แล้วก็โหวตได้ถูกต้องทุกคู่นะครับผมตรงนี้โอ้โหมาดูของพี่บัตกันดีกว่าครับพลังนี้บอกเลยว่า340 ล้านจะ350 ล้านอยู่แล้วนะครับผม โอ้โหนี่ฮะ มาที่ซุยริว7ดาวครับ5ดาวม่วงโบลอส7ดาว5ดาวม่วงกระบองเหล็ก6 ดาว5 ดาวม่วงโซ
こっちは妹の大事な。
この俺にでかい態度。
นิก6 ดาว5 ดาวม่วง ซูเปอร์อลอย7 ดาว5 ดาวม่วงฟีนิกแมน7 ดาว5ดาวม่วงครับนี่คือทีมหลักนี่ยังไม่รวมกับทัซึมากิที่เป็น6ดาว5ดาวม่วงทีโฟ6ดาว5ดาวม่วงปู่มาแล้วนะครับปู่มา4ดาวม่วงนะครับตรงนี้โอ้แทงท็อปมาสเตอร์
あなたの意見が聞きたいな。一度倒したらきっちり息の根を止めるまでやらない。俺は俺なりに。
เบลซักกา
この星。
あなた不快だから。
ปาดมาตรงนี้โอ้โห6ดาวทุกตัวครับ
それ殺された。
6ดาว5 ดาวม่วงเกือบทุกตัวครับโอ้นี่คือ
俺に
ID พี่บัสครับ
何それ、くだらないな。
ของแท้และแน่นอนของจริงครับมาดูของกันบ้างครับ
君、強いんだろ？わかるよ。俺も強いからね。
โอ้โห passive พิเศษขั้น3นี่เป็นซุยริวพลังอันดับ1ของเซิร์ฟนะ60 ล้านนะพลังมากกว่าพลังทีมรวมของทุกคนอีกฮะตรงนี้นี่ ไม่ใช่อาวุธ5ดาวนะครับถ้าอาวุธ5ดาวจะสุดกว่านี้นะครับผมโอ้แล้วนี่คือของแบบโดยรวมครับ โอ้โห นี่ฮะ โอ้สุดจริงฮะ สุดจริงฮะมาดูแผ่นคมดาบฮะโอ้โหคมดาบเลยว่า9ครับ3อันนะ ใครจะเอากับพี่แกครับตรงนี้ครับโจมตีไปที่โอ้โห5 ล้านนะ โอ้มาดูโบลอครับเมื่อกี้ที่โจมตีแรงๆนี่คือ
さすがに強いね。
สาย HP นะครับ สาย HP นะครับโบลอนะครับ นี่ฮะ ดู option ฮะ โอ้โหนี่ฮะเดี๋ยวสุยริวยังไม่ให้ดู
君、強いんだろ？
นี่ครับพอดูกันได้ครับ
わかるよ。
こっちは妹の大事なピアノの演奏会を抜け出してきたんだ。
ให้ดูแบบเร็วๆครับนี่ฮะ กระบองเหล็กที่เรียกได้ว่าแรงตาม HP นะครับผม
この俺にでかい態度さえ取らなければ
โซนิกอาวุธ5ดาวนะครับไม่ธรรมดานะครับ
見逃してやってもよかったんだが。
นี่ฮะโซนิกเร็วที่สุดในเซิร์ฟนะครับความเร็ว169นะครับแล้ว HP ของ
こっちは妹の大事なピアノの演奏会を抜け出してきたんだ。
กระบองนี่ 38 ล้านนะ
あなたの意見が聞きたいな。
ซูเปอร์ลอย 35 ล้านนะ ซูเปอร์ลอยกับฟินิกแมนไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ครับ
一度倒したら
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだが。
นี่ฮะโซนิกที่เร็วที่สุดในโลกครับ 1,619 นะครับ
君、
โอ้ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงครับฝากกระทืบไลค์กด
強いんだろ？わかる。
subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับแล้วดูพลังรวมตรงนี้ครับ พลังรวมครับ พี่บัตรพลังรวมเท่าไหร่ พี่บัตรเท่าไหร่750 ล้าน